ถือนี่ด้วย โอเค ได้นะ โอเคนะหนึ่งสองสาม สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้หนูแหม่มนะคะ กลับมาพบกับลูกค้าในช่อง YouTube ตี๋ฟอร์ดอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นการไลฟ์ครั้งที่สามให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ วันนี้นะคะหนูแหม่มมาพร้อมกับเจ้านี้เลยค่ะ Ranger Next Gen XL Plus ของเราค่ะ เป็นกระบะ ตัวยกสูงเริ่มต้นของกระบะฟอร์ดของเราเลยนะคะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ ก็ด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ เราอัปเกรดให้ลูกค้าใหม่นะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ เป็นกระจังหน้ารูปทรงอักษรตัว สาม มิตินะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าเราก็อัปเกรดให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เราติดตั้งโชว์ให้เป็น Blue Eye แบบนี้นะคะ ลูกแก้วเป็นสีฟ้านะคะ พร้อมกับ Daylight ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะมี Daylight แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ดูโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับล้อแม็กค่ะ ตัวนี้ นิ้วแบบมีหมุดให้ลูกค้านะคะ มากันที่ด้านข้างค่ะ ก็หูตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทอร์โบนะคะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ
สายเข้าอ่ะ สายเข้าแล้วเมื่อกี้กูกดทิ้งอ่ะ มันก็เลยหายทำไง ค่ะโทรกันจังเลยอ่ะ
เออ
โทรเมื่อกี้สามีก็โทรอ่ะ สิ้นสุดเหรอ
ยกเลิก
เมื่อกี้กูกดยกเลิกแล้วไม่เห็นภาพมาเลย
ต้องสิ้น